แข็งไหมเนี่ย
แข็ง
เอาถอยถอย ได้แล้วกลับบ้านแล้วได้ทุเรียนแล้วเงาะ สวัสดีครับเพื่อนๆช่อง TOMMI VLOG วันนี้เราก็ เดินทางกันไปที่จังหวัด อุทัยธานีแบบ one day trip ออกเดินทางช่วงเช้า บรรยากาศวันนี้ไม่ร้อนมากครับ เดี๋ยวเราจะไปแวะกินกาแฟกันที่ ตัวเมืองอุทัย ร้านกาแฟจะอยู่บน แพแม่น้ำสแกกังเขาเพิ่งเปิดใหม่ครับ ก็เป็นอะไรที่แปลกครับอยู่บนแพ เราก็ใช้เส้นทางข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาตรงอำเภอมโนรมจังหวัดชัยนาท ผ่าน วัดท่าซุง แล้วก็เข้าตัวเมืองอุทัยครับ แล้วก็ขี่กันมาถึงวัดท่าซุง ก็วันนี้จะคนเยอะครับเป็นวัน เข้าพรรษารถจะเยอะมาก เดี๋ยวนี้เราจะขี่เลยไป หาทุเรียนกินด้วยครับ ทุเรียนอุทัยธานีนี่จะรสชาติ ผมว่าไม่เหมือนที่อื่นนะ จะออกเป็นครีมๆมันๆ อร่อยครับ จะมีแถวๆอำเภอบ้านไร่ แถวๆใกล้ๆน้ำตกไซเบอร์ครับ ผมจะไปแวะแถวๆนั้น แต่เดี๋ยวขอไป กินกาแฟเติมพลัง กันก่อนครับ ขี่มากินกาแฟ แม่น้ำสแกกัง ร้านกาแฟอยู่บนน้ำ นี่ทางลง เราจับแบบยกเยกเลย
ได้จ้า วิชาแม่ทำแล้ว
เอา อเมริกาโน่ไม่หวาน
เย็นนะคะ
ครับ แล้วก็ชาเขียวหวานน้อยแก้วหนึ่ง
โน่ เย็น ไม่หวาน แล้วก็
ตอนนี้ก็จะให้ดูบรรยากาศ ร้านคาเฟ่บนแพ ตรงนี้จะเป็นแม่น้ำสแกกัง แถวตัวเมืองอุทัยครับ บรรยากาศดีมาก เขาเพิ่งเปิดวันนี้ เพื่อนๆก็ลองแวะมา เที่ยวกันได้ครับ เราก็เดินทางกันต่อครับ เพื่อที่จะมุ่งหน้าไปหาทุเรียนกิน ผมก็จะใช้เส้นทาง ที่ผ่านสวิตเซอร์แลนด์เมืองไทยอุทัยธานี แล้วเดี๋ยวเราจะแวะไปหาข้าวกินกันที่สวิตเซอร์แลนด์เมืองไทยด้วยครับ เพราะว่าตอนนี้เป็นเวลา เที่ยงแล้ว เริ่มหิวข้าวกันแล้วครับ ถึงแล้วครับ สวิตเซอร์แลนด์เมืองไทย เราอยู่กันตรงที่ เขาเรียกว่าบ้านชายเขา บรรยากาศช่วงนี้ก็จะเต็มไปด้วยความเขียวขจีครับ วันนี้เป็นวันหยุดเข้าพรรษาคนก็จะเยอะครับ รถเยอะมาก อันนี้ข้างๆทางเขาก็เริ่ม ไถดินกันแล้วครับ น่าจะปลูกข้าวโพดนะ ผมเคยผ่านมา เวลาที่แบบมันเขียวๆอ่ะ เป็นไร่ข้าวโพดครับ ตรงจุดนี้ก็จะมีอาหารมีกาแฟขายด้วยครับ ก็จะมี ด่านฟ้าให้เรายืนดูวิว ครับ เดี๋ยวเรามุ่งหน้ากันต่อครับ ทานข้าวเสร็จแล้วเดี๋ยวไป ไล่ทุเรียนกัน วันหยุดครับ คนเยอะมากวันนี้เป็นหยุดยาวเข้าพรรษาครับแล้วช่วงนี้ก็จะเหมือนจะมีดอกปอเทืองครับเขาปลูกไว้เนี่ยระหว่างทางก็สวยงามมากครับ ตรงนี้ก็มีคาเฟ่ครับนักท่องเที่ยวเพียบเลยเนี่ยดอกปอเทืองเหลืองๆบรรยากาศดีครับตอนนี้วันนี้ผมมาก็โชคดีครับ ฝนแซะๆคือมันไม่ได้ตกหนักครับ ขี่รถสบายแทบไม่เปียกเลย ถึงแล้วครับไร่ทุเรียนพี่ตรงนี้สวนอะไรพี่
ฟักทองทัดค่ะ
อ๋อ
หมดแล้วค่ะเหลือแค่นี้ค่ะ
เนี่ย
อันนี้ทานได้เลยค่ะ
มากันที่ สวนทุเรียนนะครับระหว่างทางไป บ้านไร่ พี่เขาให้ใส่เงาะได้ฟรีนะ นี่เก็บเงาะ ให้กินฟรี ทุเรียนโลละ120นะครับจากสวน นะ
อืม
สอยที่ลูกเมื่อไหร่จะได้กินนะ
ถามว่าอยู่ใช่ไหมอย่างเงี้ย
เออ
ใส่ทีละลูก
นี่ทุเรียนระหว่างทางที่ ข้างทางทางไป บ้านไร่มาออกมาจากน้ำพุซับ สมอทอง ก็จะมาเจอกับสวนทุเรียนอยู่ขวามือ ได้กินทุเรียนแล้วอุทัย เอาสอยสอย
น้องเขาอยากใส่ด้วย
น้องมาสอยเปล่า
สอยครับ จะสอยเล่น พาเด็กๆมาสอยเล่นหน่อยครับ
หมดแล้วนะพี่ผมมาปุ๊บหมดเลย
เออ
เป็นกี่บาท
ตอนนี้มีคนกินไก่ฉีกเลย
นะ
132ค่ะ
เออ อันนี้นิ่มหรือว่าแข็งพี่เนี่ย
แข็ง
ที่พี่จิ๊บบอกว่านิ่มตะกี้เนี่ยมันน่าจะเป็นเนื้อไก่
อ๋อ
เออ
ฉีก
ใช่แต่นิ่มอันนู้นมันจะแข็งกว่า
หนูนิ่มกว่านี่แข็งกว่า
เปล่า อันนี้นะครับเราก็ได้เงาะสอยฟรีครับที่สวน
อย่างเงี้ย
ไปได้แล้วกลับบ้านแล้วได้ทุเรียนเงาะ